โอเคครับนี่ครับก่อนที่เราจะไปแว้นกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าทรงรถทีมผมเนี่ยมันเป็นยังไงครับเพื่อนเริ่มที่คันแรกก็ผมก็เป็นลุงอยู่แล้วนะครับเห็นกันอยู่ คันที่สองครับคันที่สองก็ลุงเหมือนกันครับเพื่อน
ทำไมคิดไม่ดี
คันที่สามก็ลุงคนมาถามว่าพี่ทรงลุงมันจะแรงได้ไงยางเบลเลอร์เทอร์เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าแรงเปล่าแค่นี้แหละ
ลำเดียว 1,000 บาท นะ
มา โอ้ยเพื่อนลิ้นก็แรงนะเนี่ย บอกแล้วว่าทรงลุงแม่งก็แรงเพื่อน